พระเจ้าตรัสว่า ข้าพเจ้าส่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนไป ในจิตวิญญาณของจอห์นและในอำนาจของเอลียาห์ แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธีจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของเรา และพระผู้ช่วยให้รอดของเรา สำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน พระเจ้าตรัสดังนี้แก่ประชาชาติแห่งแผ่นดินโลก ในมือขวาของเรามีพลังที่จะช่วย และทางด้านซ้ายมือของเราคือความยุติธรรม ซึ่งฉันกำลังจะเทออก เพราะเราคือพระยาเวห์ พระเจ้าของเจ้า พระเจ้าองค์เดียว พระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และของยาโคบ ที่มีชื่อว่าอิสราเอล และดูเถิด เราได้ส่งองค์เดียวที่ถือกำเนิดของเรามาในโลก และพระวาทะก็กลายเป็นเนื้อหนัง ยาฮูชัว อิมมานูเอล ข้าพเจ้าจะส่งองค์บริสุทธิ์มาหาท่านอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นจงเงี่ยหูฟังและฟังเพื่อท่านจะได้รับความรู้ที่แท้จริง เพราะเมื่อแรกเริ่มเป็นอย่างไรสุดท้ายก็จะเป็นเช่นนั้น เพราะเราไม่เปลี่ยนแปลง ดูเถิด ข้าพเจ้าได้ส่งยอห์นผู้ให้บัพติศมาไปต่อหน้าพระเมสสิยา ซึ่งเป็นเสียงของผู้ร้องในถิ่นทุรกันดาร ข้าพเจ้าได้วางแตรในมือของยอห์น และเขาได้เตรียมทางให้ตรงเพื่อเตรียมผู้ที่จะมาภายหลังเขา ผู้ซึ่งทุกคนจะต้องได้รับความรอด ยอห์นให้บัพติศมาด้วยน้ำจริงๆ และด้วยพระคำที่ประทานแก่เขา และตอนนี้ฉันกำลังส่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ในจิตวิญญาณของจอห์นและในอำนาจของเอลียาห์ เพื่อรับบัพติศมาด้วยพระวจนะของพระเจ้าและไฟ เพราะเราได้ใส่ถ้อยคำของเราไว้ในปากของพวกเขา และแตรก็อยู่ในมือของพวกเขาอย่างมั่นคง เพราะบุตรมนุษย์กำลังจะกลับมารวบรวมพระองค์เอง และจะมาอย่างรวดเร็วด้วยฤทธานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์ เพราะฉะนั้นจงวางใจคนเหล่านี้ที่เราได้ส่งไป และกำลังส่งไปเพราะพวกเขาเป็นพยานของเรา พวกเขาได้ยินเสียงของเรา และเตรียมทางของเราไว้ต่อหน้าเรา ลูกทั้งหลายของเรา นี่คือเสียงแตรแห่งอวสานของยุคนี้จริงๆ คำพิพากษาของข้าพเจ้าจะตกจากสวรรค์มายังทุกเผ่าทุกภาษา ผู้คนและทุกประชาชาติ การลงโทษของฉันจะหลั่งไหลลงมาอย่างแรงบนโลกและทำลายความหยิ่งผยองของมนุษย์ ดูเถิด เราจะกำจัดคนทั้งหมดออกจากที่ของพวกเขา ด้วยความพิโรธอันแรงกล้าของเรา เราจะขับไล่ผู้คนออกไปเมืองต่างๆจะถูกทิ้งร้าง และบ้านเรือนจะถูกทิ้งไว้ให้รกร้าง เพราะแผ่นดินโลกจะกลายเป็นความรกร้างอันกว้างใหญ่ ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากพายุนี้ มีการเตรียมทางหลบหนีไว้แล้ว พระองค์ทรงถูกเรียกว่าพระเยซูและพระคริสต์ พระเจ้า ยาฮูชัวฮามาชิอาต คือพระนามของพระองค์ ร้องทูลพระองค์อย่ารอ ร้องทูลพระนามของพระองค์ด้วยความจริงใจและด้วยความจริง แล้วคุณจะได้รับการปลดปล่อยอย่างแน่นอน พระเจ้าตรัส